เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ต้มน้ำเดือดๆเจ้าซื้ออันนี้มากินพี่น้องนี่ นี่ เนี่ยแพะ มาจ้ะต้มน้ำแล้ว ลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้สงสัยเป็นน้ำมันงา เนื้อแพะเนื้อแกะพี่น้อง แต่บ่กินเนื้อแพะ แป๊บนึง นี่บักพริกแม่เขามาจั่งซี้เลย อันนี้จักอิหยังพี่น้องนี่ เป็นลูกดำๆบ่รู้คือกัน เป็นเม็ดดำๆลูกดำๆ อันนี้ก็เป็นซอง อ๋อคือบ่มีเนื้อล่ะอีแม่ อ๋อน้ำน้ำอันนั้น น้ำตัวนี้อ๋อ น้ำซุปมัน นี่ล่ะพี่น้อง ตายแล้วนึกว่าแต่มีครบเครื่อง นึกว่าแต่มีคืออย่างในรูปพี่น้องนึกว่าแต่มีครบชุด ไปหาเนื้อไสล่ะตอนนี้ <laughs> หาเนื้อในตู้มาก่อนพี่น้อง อืม หา ชิ้นเนื้อมาจุก่อนพี่น้องมาจุ่มก่อน แค่นี้ล่ะพี่น้องน้ำซุป พุ่นน่ะ เฮ็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บเราก็หลงซื้อมานึกว่าแต่มีครบชุดมีเนื้อมีเห็ดมีหยังครบชุด ที่ไหนก็มีแค่น้ำซุปพี่น้อง ไปหาเนื้อหาผักมาลงใส่หม้อ